เปล่า
ไอ้บ่าวมาแล้วนะครับ เอาละฮะ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะฮะ กับเซลนิสนะฮะ อยู่กับเกม Tom and Jerry นะครับ โอน มาสีดำแบบนี้ player ชัดๆ คนเลย อย่างนี้คนเลย นะ เราเป็นเจ้าหนูยอดนักสืบเจอรี่ดีฟานะครับผม
ไปบินเลย
จังหวะนี้ มาดูกันซิว่าจะชนะได้หรือเปล่า ลดเสียงแป๊บหนึ่ง เน้นแบบสนุกสนานนะฮะปาร์ตี้กันนะครับผม อันนี้ก็เป็นโหมดชีตคลาสสิกนะ ในบ้านคลาสสิกขั้นต้นบ้านธรรมดาเลยนะครับ มาดูซิว่าจะสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้แค่ไหน
เป็นตัวปกติ
ตัวปกติก็ใช้ค้อนกับปลุกใจให้วิ่งเร็วได้
ไอ้นี่ ผมชื่อว่าไอ้บ่าวนะฮะ
ไอ้บ่าวนะฮะเพชรโอนะครับ คือไอ้บ่าวนะฮะ โอ้โหเสียงไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งตื่นนอนนะครับ
เฮ้ย โอ้โหเพิ่งตื่นนอนป่านนี้นะกรีดยางเลยตื่นมากรีดยางเลย
<laughs> ตื่นมากรีดยางตีสองตีสอง มา ไอตัวนี้โหดนะ ไอชื่ออะไรวะ ไอตัวนี้
ไอ้ด
ชื่อบูทบูทถ้าจำไม่ผิดชื่อบูทมันพุ่งชนได้ มันแข็งแรงมากไอตัวนี้ เอาไอบ่าวเด่นสุดในรอบนี้ เจอรี่ยอดแฮกเกอร์
ำอุ้ย ตื่นยังไงวะ
มันเด่นอะไรวะ งงมาก
ไม่ไงวะน้อง
มา ตอนนี้เราต้องตามหาชิคนะฮะ โดยการสอดแนมด้วยหุ่นยนต์หนูสอดแนม เข้าไปที่ห้องอาหารเลย เฮ้ย โอ้โห มาถึงก็เจอเลย เห็นบ้าเอ้ย เจอได้ยังไงเนี่ย
โอ้มาถึงเจอไอ้นั้นผูกคอเชือกผูกคอตายอะไรวะเนี่ย
เอากำ ดูเป็นลางยังไงก็ไม่รู้ อย่าพยายามไปปิดประตูนะ ปิดประตูมันจะพังนะ ในรอบที่เราเล่นมันจะพังง่าย
โอ้ชิคอยู่ไหนวะมองไม่เห็นเลยนี่มานอกบ้านแล้วเนี่ย
โอ้โห อยู่นอกบ้านเฉย เฮ้ย ต้องไปดูชั้นบนน่ะ เจอชีสแค่อันเดียวเอง ไม่งั้นหากันตาเหลือกแน่
ไปทันไหมเนี่ย
ทันอะไร30 วิ เฮ้ย ทำไมไม่เจอเลยวะ
แมวเห็นแมวมันเห็น
แมวอยู่ข้างล่าง เฮ้ย ไม่เจอจริงอะเนี่ย เจอข้างบนละ อันหนึ่ง
เกียร์แล้วทั้งหมด
สองอัน
สาม
ไหนวะสามอัน
สี่
เอาเวรละ มาเริ่มกันเลยนะครับ
ไป
อู้หู เอาโดนกับดักหนูแม่งตั้งไว้เฉยเลยไอ้เลวเอ้ย บุ๊ทนี่ ไปละ อู้หูหายตัว หายตัวกันไปเลยทีเดียว
แมวไหนแมวไหน
แมวอยู่ข้างล่างแมวอยู่ข้างล่างใต้ดินใต้ดิน เฮ้ยห้องครัวก็ไม่มีว่ะไม่มีชีสว่ะ
อ้าวล่วงอีเป้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อึ๊บ
เล่นร้อยร้อยไทยครับ
อึ๊บ เล่นแบบลอยๆไข่นะ ฮึบ
เฮ้ยแมวเห็นเราแล้ว
อันนี้ จุกจุกจุกได้จุกได้ เอาชีสก่อนจังหวะนี้เอาชีสก่อน ตรงนี้เปิดปิดไฟได้นะครับ โอ้โหใส่รูข้างล่าง
ไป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 
เหนื่อยกันเลยทีเดียวเชียวเราฮึบฮึบวับ
แลบลิ้นทำไม
โอ้โหวิ่งเร็วกว่าด้วยนะตาบอดอ่ะนะ ฮะ เหมือนตาบอดอ่ะเอารูอยู่ไหนเนี่ย
ใครแมวเหรอ
กำไอ้บาวอ่ะ เวลาวิ่งเหมือนคนตาบอด
เฮ้ย ไอ้เบาไอ้เบา
เอาล่วงล่วงล่วงเฮ้ยมันรู้นะเนี่ยมันรู้ว่ากำลังผลักชีสอยู่โอ้โหอะไรวะ ไม่มีคนกันไม่มีคนกันหายตัวแป๊บ หายตัวกันไป
เอ้ย
ดันชีสได้หรือเปล่านะครับมาดูกันมาดูกัน เฮ้ยมันไม่รู้เรื่องว่ะมันกำลังหาผมอยู่นะฮะคุณผู้ชม เฮ้ยตอนนี้เราก็ได้ดันชีสเป็นที่เรียบร้อยนะครับเสร็จไปแล้วนะครับหนึ่งจอก โอ้ชีสอยู่ในห้องครัวนะเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงโอ้เพื่อนโอ้โหเลือดลดเลือดลดเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
อื บอม
เฮ้ยบูทบูทใจเย็นบูท
เดี๋ยวผมมาตีหัวให้
ต้องแอบบูทนะฮะ
มานี่มาไอ้บูธ มานี่มา
บูทอยู่นี่
โอ้ไอ้กระจอกเอ้ย
โอ้โห ได้ชีสแล้วขโมยชีสก่อนครับจังหวะนี้ โอ้โห ชีสไปไว้ข้างล่างนะฮะเฮ้ยบูทเห็นว่า ปิดประตูก่อนเฮ้ยปิดประตูฝั่งไหนเนี่ย
บูธ
ไอ้ โอ้โหเกือบจับโดนนะขอบคุณมากใครช่วยเนี่ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด ฮึดฮึด โอ้ลงไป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 อึบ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  โอ้โหนั้นแล้วครับจังหวะนี้เอ้ยบูทมาอีกแล้ว โอ้โหบูทเวนบูทเวนมาครับ
ตอนละมาดอนดอนตีหนึ่งตีสองปลุกน้องมาดำนะ
โอ้ย โอ้มันรู้
ไป ไปเยี่ยมเลยอันสุดท้าย
เอ้ยโดนแมวไล่เนี่ยเอ้ยโดนแมวไล่ช่วยด้วย
สุดท้ายพาไปที่ไกลๆเลยเดี๋ยวผมดัน
ดันไปดันไป
เอ้
ดันละมาดันดองใช่ไหม
ยไอ้แมวบ้า
โอ้ยโดนมาแล้วใครโดนไว้ บังอาจทำเพื่อนของฉัน
โอ้โห โอ้โห
โยนใครใส่ใครวะเนี่ย ปึ๊บเรียบร้อยครับเปิดรูครับเปิดรูจังหวะนี้ วับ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  เปิดได้หรือเปล่าเปิดได้หรือเปล่ากินอาหารแป๊บ อร่อยมากเลยเนี่ยสอดไส้ครีมรสพายแอปเปิ้ล
มามามา บูสมานี่มาจะเจอไอ้ไอ้เบาตาบอด
ไอ้บ่าวตาบอดด้วยนะวิ่งเหมือนหาทางไม่เจออุ้ยโดนไม่โดน
อือ โดนตีเต็มเต็ม
แก้วแตกแก้วแตกกันไป มาดิ
ทำไมชนะตอนนี้
ระเบิดฟัน
เลิกนะ
ระเบิดไฟเอ้ยได้แล้วได้แล้วระเบิดตูม วู้ฮู้
เย้
วู้ฮู้ เอ้าชนะเฉยนะครับโคตร easy อ่ะคุณผู้ชม
ทำให้ผม
โหนี่เกมนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะอีกสักตานะอีกสักตา ได้เลย
ได้ได้
ไม่ทำอะไรเลยนี่5 นาทีนี่จบไวมากคุณผู้ชม
ดูไว้คาราเล่นเล่น
ผมชื่อเป็ดผัดนะครับผม add กันมาได้นะฮะส่วนเพชรโอชื่อไอ้บ่าวนะครับผม add มาได้นะฮะ
อยากไปเบา
ไปดูซิว่ามีตัวละครอะไรน่าเอ้ากำลังจะออกไปดูตัวละครเลย เลิฟทอมนะครับ66แปลว่า
โอ้ตาบอดกันทั้งแก๊ง
เลิฟทอมนี่ก็คือเป็นคนที่ชอบ
เปลี่ยนตัวบ้างเปลี่ยนตัวบ้าง
เปลี่ยนตัวบ้างแบบตัวเทพๆอย่างนั้นแหละ เฮ้ยมันซ้ำว่ะโอ้โหตัวละครมีแค่3ตัว
Rarely have you seen a percussion section have so much fun.
เอาเจ้าอยู่นอกนักสืบสวัสดี
That was James Jackson firing the gun, Steve Anderson smashing most of the
หนูด้วยนะ น่ารัก จริงๆ
สวัสดีหมา
crockery.
สวัสดีหมา
Off stage.
ครับ
That was Scott Bradley's music for Tom and Jerry.
<laughs> สวัสดีหมา ฮัลโหลเลิฟทอมนี่ก็คือแบบชอบแบบผู้หญิงแมนๆอะไรเงี้ย
สวัสดีหมูก็แล้วกันอ่ะ
สวัสดีหมูด้วย <laughs> ว่าไงสิงโตแมว <laughs> เอาแมวเหรอเนี่ย น่ารักจัง มาเริ่มกันเลยดีฝ่านะครับผม มาดูกันซิว่าใครจะเด่นที่สุดนะครับ
ผมจะได้
เลิฟทอมนี่คือชอบผู้หญิงแมนๆอะไรเงี้ย
จำนึกทอมไม่เคยรักทอม
อ๋อ
รักโอ้
เฮ้ย ใครวะ แบมบี้
เออ
ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก ตาบอดไปอีกคนนึงนะครับ ในเรื่องก็คือสุดยอดแฮกเกอร์ เล่นจริงนี่เหมือนคนตาบอด ไปเด้อ
ไปเลย
เฮ้ย เจอ
ผมหนู
EXP เจอ EXP ต้องรีบเก็บ EXP แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ซ่อนตัว ซ่อนตัว วับเข้าไปหนึ่งที ซ่อนตัวกันไป วับ วับ ได้ EXP แล้วเอ่ย แบมบีได้ EXP แล้วนะครับ
ระวังโดนกับดักด้วยนะหนูหนู
เฮ้ย EXP อยู่ข้างบนน่ะ ไปเอาเร็ว
ไอพีคืออะไรวะ
ก็คือถ้าเราหยิบไอชีตนี้ได้เวลาเล่นชนะนี่เราจะได้ EXP เยอะมากนะครับ ต้องแบ่งปันให้เพื่อนๆบ้างนะครับ ได้ EP 2 อันเฮ้ยโอ้โหบอกให้แบ่งปันเพื่อนๆแบมบีอะไรวะเนี่ยโอ้โหไม่ใจเลย ไม่ใจเลยแบมบีไม่ใจเลย ดูดีดูดี นี่ปิด
นอกบ้านมันจะมีชีสไหม
น่าจะมีนะมีมันสุ่ม ทันไหมเนี่ย ไม่ทัน
ไม่ทันเนี่ยไม่ทัน
10 นาทีจังหวะนี้เจอใน ห้องครัวเข้าไปห้องครัวนะครับมี เรารีบทำเวลานะครับ เดี๋ยวได้จู๊กับแมวน้อยกลอยใจ ของมันเป็นทอม
ระวังโดนจับเจกด้วย
กับแจ็คด้วยนะโหเจอไอตัวนู้นเนี่ยโคตรโหดเลยไอ้น้องทอมอ่ะไม่รู้ชื่ออะไร
เอ้ยทอมเจอทอมลบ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 
หลบไปหลบไป
เอ้ย
สายผิวสายผิวกดอันตีเอ้ยกดอันตีวะท่าแรกมันจะกระโดดได้2 ครั้ง ได้ไหม
หนีออกมาได้แล้วโอ้ เวรจริง
เกือบตาย เฮ้ยคงจะไม่รู้สินะว่ากำลังดันอยู่เปิดเตาอบแป๊บนี่เพิ่มความร้อนในตัวเอง ปลุกไฟรานในตัวเธอ
อะไรคือบ๊ายบายกันวะเนี่ย
ข้างล่างมีอะไรไหมวะ
เอ้ ย เอ้ยโดนโดน
เฮ้ย
ไอ้ยาโดน
ชีสเจอชีสแล้ว วับ
เฮ้ยถูกจับถูกจับ
จริงไหม
ถูกจับครั้งแรกเลยเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวช่วยดิ้นได้ดิ้นได้ มีเพื่อนไปช่วยแล้วมีเพื่อนไปช่วยแล้วไอ้เขียวไอ้เขียวไปช่วย ช่วยได้แล้วช่วยได้แล้วไปหาอาหารกินหาอาหารกิน
เอ้า
โดนอีกรอบโดนอีกรอบ
อะไรวะ
ไม่เป็นไรอันนี้มันไม่นับมันไม่โหดมันไม่โหดมันนับเวลามันนับเวลาเดี๋ยวเพื่อนเจ็บอ่ะเพื่อนเจ็บอ่ะ เดี๋ยวไปช่วยเองเดี๋ยวไปช่วยเองแล้วนักสืบจิ๋วเจอรี่มาแล้ว เดี๋ยวกำลังจะไปช่วยกำลังจะไปช่วย
โอ้
โอ้โหอะไรวะ ทันไหมวะ37 วิรีบดิ้นรีบดิ้นไอ้บ่าวไอ้บ่าวรีบดิ้นไว้ โหมันจับเพื่อนไปอ่ะ อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อนี่ไงโหอยู่ริมสุดแมปเลย มาอยู่นิ่งๆไว้เฮ้ยเฮ้ยอยู่นิ่งๆโอ้ โอ้ยระเบิด
เฮ้ย
ตุ้มตามตุ้มตามเฮ้ยดีรอดมาได้รอดมาได้วิ่งไปเลยโอ้ยบ่าวตายบ่าวตาย
เนี่ย รอดตรงไหนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมันจับมันจับ ปึ้งระเบิดฟันระเบิดฟันโอ้ยโดนด้วยโอ้โดนแทนไอ้บ่าว อะไรวะรีบกินดิรีบกิน รีบวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนเอ้ยทำไมตายวะ โอ้ no ทำไมตายล่ะเนี่ย
ไปตาย
พี่นี่ตายแทนว่ะ ตายแทนไอ้บ่าว
ตายแล้วนะเอ้ย
โอ้ยโอ้ยหนีไปหนีไปโดดสองชั้นโดดสองชั้น ปึ๊บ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 โอ้ตายว่ะ โหดจังวะไอ้ตัวไอ้ทอมนี้เลิฟทอมจริงๆ
ทำไมเก่งจังวะ
เออ เก่งไม่ว่าทำไมพี่ตายแทนวะเนี่ยยังเพิ่งโดนจับเอง อ๋อจรวดมันใกล้บินไงจรวดไอตัวนั้นมันใกล้บินไงมันขึ้นอยู่ที่ว่าจรวดอันไหนมันใกล้บินมากกว่า โอ้โหโอ้ยหลุดได้หลุดได้อุ้ยมีล่อนมีล่อนอู้อันนี้มันสามารถผ่านทุกอย่างได้หมดไงปิดประตูเอาไม่ปิดด้วยนะ
เอา
ขึ้นไปบนขึ้นไปบน กระโดดโซฟากระโดดโซฟา ฟึบฟึบออกไปข้างนอกออกไปข้างนอกหาอะไรกินหาอะไรกิน อึ๊บ ไอ้บ่าวนะฮะตอนนี้ดูไอ้บ่าวเล่นอยู่นะครับผมไม่มีอะไรกินเลยข้างนอกเอ้ยนั่นน้ำน้ำน้ำโดดทำไมเนี่ย
กดผิด
<laughs>
เฮ้ยตอนนี้ทอมเก่งว่ะ
เหี้ย ไปชีสอันเดียวนี่ไอ้เพโอไปหาชีสอันเดียว วิ่งไปสไลด์ไป ปิดเองต้องเปิดเองด้วยนะ
อย่าลงมาข้างล่างคนเจ้ามองอย่าลงมาข้างล่าง
โอ้โดนจับเพื่อนโดนจับนั้น ไอ้คนนึงก็ช่วยสู้อยู่ ไม่ได้ว่ะเหลือ3เล่นยากอันนี้เหลือ3เล่นยากเฮ้ยขึ้นข้างบนเก้าอี้อึ๊บ ชีสชีส โดดสูงสูง โดนจับ2คนแล้วตานี้ แพ้ว่ะ อึ๊บโอ้โหอยู่ตรงนู้นเนาะ อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
โอ้โหไกลมากแม่
ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนข้างบนก่อน ที่โดนจับอ่ะ อึ๊บ
เอาไม่ถึงอีก
เอาทางนู้นทางนู้นโอ้มาแล้วโอ้วางชีสก่อนวางชีสก่อนวางชีสก่อน ไปช่วยข้างล่างไปช่วยข้างล่างโอ้ยอะไรช่วยกระโดดกระโดดขึ้นไปข้างบนเพื่อนอยู่ข้างบน โดดสปริงโดดสปริงอึ๊บ
Scott Bradley's music for
อึ๊บ เอามันรู้มันรู้ โอ้ใส่จุกใส่จุก อึ๊บอึ๊บเอ้ยเอ้ยเพื่อนรอดเพื่อนรอดเพื่อนหลุดมาแล้วเพื่อนหลุดมาแล้ว โอ้มันจะไปจับตัวเดิมมันจะไปจับตัวเดิม โยนอะไรวะ <laughs> เอาลื่นเองโดนเองด้วยนะเอาเพื่อนหลุดแล้วเพื่อนหลุดแล้วหลุด2คนหลุด2คน รีบไปดันรีบไปดันก่อน เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โดดทางนู้นโดดขึ้นไปบันไดอย่างเดียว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 ฮึบฮึบฮึบโอ้ทอมมาทอมมาทอมมาปลากินมด ทอมรถมดกินปลา ดันเข้าไปฟึบฟึบ ดันเลยดันคนเดียวเลยเดี๋ยวเพื่อนไปช่วยแล้วดันไปเลยดันไปเลย
เสียวเวอร์
ต้องไปหาอาหารกินด้วยมึนหัวนะ นึกว่าเฮลมี
ทำไมทำมันเก่งจังวะ
ตาที่แล้วนี่
ผูกคอตายดีไหมเนี่ยมีเชือกผูกคอตาย
<laughs> เรียบร้อยหาอะไรกินก่อนหาอะไรกินก่อนเค้กกินเค้กกินเค้ก โอ้อยู่ที่รูพอดีเลยอ่ะ โอ้โหเพื่อนตายว่ะโยนของใส่โยนของใส่รูนั่นแหละผลไม้ยิงเลยยิงยิงยิงกดปุ๊บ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 แทบจะไม่แตกโยนของโยนอะไรโยนให้หมดโยนให้หมดโยนใส่โยนใส่
โอ้
เอื้อ อะไรนั้น แล้วปิดทำไมไม่ไปปาใส่หินวะ3 นาทีนะเว้ย
หลอกตามันหลอกตามัน
หลอกตามมันใช่ไหมไอ้ ทำไมหนูกระปกจังวะ <laughs> โอ้โอ้ เอาล่วง <laughs> เอาแล้วใช้ล่มด้วยนะ อุ้ยอุ้ยอึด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 โอ้โห เอาใจช่วยไอ้บ่าวด้วยนะครับผมไอ้บ่าวหลานป้าปากกา
เฮ้ย มันจะไปมันจะไงวะ
ใช่ใช่มันใช้ท่าไม้ตายไงใช้ท่าจับโดนก็คือโดนเลย โอ้โห โดดไม่ขึ้นด้วยนะ แล้วนุ่นทำอะไรอ่ะ โอ้45 46แล้วแต่จรวดนะจรวดอันใหม่มันจะนับ40วิถ้าดิ้นได้เยอะก็จะเพิ่ม40วิ
นี่ ทำไงวะเพื่อนหลุดนี่
ไว้กดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆมันสุ่มหลุดเหมือน Dead by Daylight อ่ะ แต่ว่าไม่เจ็บไม่เจ็บ โอ้รถเร็วมาก ตายแล้วแพ้
โอ้
เฮ้ยตอนนี้แพ้ว่ะ
ย ลูกน้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขำๆสนุกสนานกันไปนะครับก็เล่นกับเพชรโอนะครับสำหรับวันนี้ ก็ให้เจ้าเลิฟทอมชนะไปนะสมแล้วที่เลิฟทอมแหมเล่นทอมเก่งจริงๆนะฮะไว้
ำอืม
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีฮะ
ครับ ที่หนึ่งเลยอ่ะ
โอ้โหจุกแบบสุดๆเลยเมื่อกี้